โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Rise และ EP นี้ก็เป็น EP ที่ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ช่างแม่งเฮ้ยโอเค ตอนนี้เราก็มา ผมก็ได้30 HR แล้วนะ Hunter Rank เพราะฉะนั้นมาดูกันว่า เราต้องไปปราบอะไรต่อตื่นเต้น
Do.
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
A special quest has been added.
เราต้องไปปราบ อะไรนะ
Here's the quest list.
คูชาร่า โอ้พระเจ้า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เกลียดมากๆ
Good luck out there.
ผมเกลียดท่าลมมันสุดๆไปเลย ซึ่งอันนี้จับไม่ได้แน่ๆใช่ไหมเพราะว่าคูชาร่าเป็น Ancient ใช่ปะ
Dashing across a snowy plain,
ลึกเข้าไปในภูเขาหิมะ
monsters nipping at the heel.
มี monster กำลังโดนกลั่นแกล้ง
Out of breath, limbs in pain, doomed to end as meal.
หายใจ ก็ไม่ทันเพราะเจ็บไปหมด สุดท้ายต้องเป็นมื้ออาหารแน่เลย
One last stand, a final try to die a hero's death.
การยืนหยัดครั้งสุดท้าย อย่างน้อยก็ตายอย่างฮีโร่
Then help arrives from the sky,
จากนั้นความช่วยเหลือก็มาจากท้องฟ้า
like a divine breath.
เปรียบดังลมหายใจอันศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยน่ารักมาช่วยน้องแมวเหรอเนี่ย น่ารัก เหมือนเปกัสซัสเลยนะ อ้าว <laughs> น้อนงงเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เหมือนพายุมา
Easy.
เอ้ามันแพ้พิษเหรอ น่าจะใช้ดาบพิษ ดันเอาดาบระเบิดมา อ้าว อยู่ไหนอ๋อนี่ไง สวัสดีเจ้า โอ้โห ฟันปั๊บกรีดเลย โอ้โอ น่าจะวินชิลมา ปาดเข้าให้
Hope you've got insurance.
โอเค ไม่โดน
Prepare for a world of hurt.
โอ้โหเหวี่ยงไม่โดนว่าจริง เฮ้ยชึบ ปาดเข้าให้
Get ready!
เออ
This is for my fellow hunters!
What
You're my best pal.
<laughs> ละลิ้ว บอกได้คำเดียวว่าละลิ้ว เฮ้ยทำไร เอ้า อะไรอ่ะผมหลบแล้วนะ บ้าจริง โอ้โอ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วไอ้ท่าพายุ เดี๋ยวโอ้โห
This is rough.
เดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยชึบ
Hope you've got insurance! It got away!
เอาไปแล้วเหรอ อะไรเนี่ยคุชายังหนีผมเลย
Go!
อะไรกันครับเนี่ย
Giddy up!
อ้าวอยู่กับไทเกร็กซ์เยี่ยมไปเลย
Nora Whetstones are the best!
ตีกันเองก็เนี่ยเออนั่นไง เยี่ย มาไปเลยเจ้าไทเกร็กซ์
You listen to me now!
สู้เขาลูกสู้เขาเออสู้เขาสู้เขามาจะเอาไงฮะจะเอาไงฮะ จะเอาไง จะเอาไงเอาไง เอา นี่สักทีเป็นไงเล่าคุชา คุชาก็คุชา เออใครไม่ชาแต่คุชามา โอ้โอ้มากันเบ่งบานมากๆมากันเยอะสุดๆ
Take this!
สวัสดีนี่เนี่ยหัวเคกไปทีนึง
See ya!
อ้าวอยู่ไหนวะ นี่ มาคุชา
You listen to me now!
เจอ ไฟนรกโลกันเป็นไงอ้าวไม่มีไฟออกสักดอกเลยเหรอ โอ้ย เออเป็นไงอะหางดาบเป็นไงล่ะ เจอหางดาบเป็นไง เอาไงแล้วเอาไงแล้ว ยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังไงแล้วยังไงแล้ว อันนี้ไงไฟนรกมาแล้ว เออ เออเออเป็นไงล่ะเจอระเบิดนิวเคลียร์ไปหนึ่งดอก อึ้งอึ้งอึ้ง อึ้งอึ้งเลยละสิ อึ้งไปเลยละสิ
Prepare for a world of hurt! Hope you've got insurance!
อึ้งไปเลยละสิ อึ้งไปเลย อีกทีนึงอีกทีนึงขอทีนึงอีกทีนึง
For my fellow hunters!
เอ อไม่โดนบ้าอะไรทั้งนั้นแม่งเอ้ย อุ้ยจมูกมันแดงแล้ว เฮ้ยจมูกแดงจมูกแดงหนาวเหรอหนาวเหรอ จมูก จมูกแดงเหรอครูชา จมูกแดงเหรอจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค เออ เออ
You're done for!
โอ้โหชิปละชิป โอ้ยโอ้ยลมแรง อะไรฮะเนี่ย ใช่อะไรฮะเนี่ยไม่โดนอะไรเลย อะไรวะเนี่ย นี่ไงผลของการฟันไม่โดนอะไรเลย ยังไงมัน เออ เออ มันยังไงดีล่ะ เฮ้ยชึบ มันยังไงกัน มันยังไง มันยังไง ลงมาลงมาดิวะโธ่เอ้ย แม่ง กะจังหวะผิดไปหมด โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
I need to do better.
โอ้โห หลบยังไงอะ <laughs> เอ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย ทักทายก่อนหนึ่งที ทักทายกันคนละที ไม่มาอีกแล้วใช่ไหมท่าเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับ ทำอะไรของคุณนะครับ เฮ้ย ทำอะไรของคุณนะครับทำอะไรของคุณนะครับ ทำอะไรของคุณนะครับทำอะไรของคุณนะครับ
Take this!
เต็มเต็ม เออ โอ้ ชิบหายแล้วแบตหมดแบตหมดแบตหมด เกือบไป แบตหมดก็ไม่กลัวแบตหมดก็ไม่กลัว เอ้ยเกือบไป เฮ้ยอ้าว อ้าว เฮ้ยชิบ อ๋อผมโดนท่านี้นี่เอง โอ้โห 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 เป็นชุด เป็นเสื้อกางเกงเป็นเสื้อกางเกง เป็นเสื้อกางเกงเลยทีเดียวไปแล้วไปแล้ว อะไรวะนะมันทำอะไรอะ พายุทอร์นาโด เพื่ออะไรอะ เพื่ออะไรไม่รู้ผมมาขัดดาบก่อน
Now's my chance!
โอ้หวัดดี
Prepare for a world of hurt!
เสย
Hold still! Get ready!
ระเบิดไปให้หมดทุกส่วนนั่นแหละระเบิดมันเข้าไป ฮึบ ไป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 อะไรไม่รู้แต่ไปหมดเลยเนี่ย อ้าวหนีเหรอ โอเคห นีก็ดีได้ขัดดาบ คมเขียวตีไม่เข้าเลยอ่ะ มาทักทายกันหนึ่งทีทักทายครับ อะไรอ่ะมันโอโออะไรอ่ะ อ๋อผมติดดากอนบลิง กินเฮิร์บได้ไหม หายปะวะ เหมือนจะไม่หายหรือเปล่า เอ๊ะหรือหายวะเนี่ย มาดิ ชิปชิปชิป แอะ มันเหนื่อยแล้วแท้ๆมาทีสุดท้ายแอะเงยตายสองตัวเลยไม่เท่เลยแมตช์นี้ เซ็งแต่ตายเพราะว่าแบบ ทำ damage อย่างเดียวไง <laughs> สนใจทำ damage อย่างเดียว
Haven't tasted this!
ฮึบ
Here comes the pain!
ไม่โดนอีกแล้วโอ้โหโดนสวนตลอด ลงมาดิ เอากระเพก็เหรอครับโอ้โห บ้าจริงเชียวเอ้าทำไมไทเกรกมันหนีคุชามันตบให้ตายกันไปข้างเลย อย่าไปหนีมันจะตายอยู่แล้วไทเกรก ลงมาเนี่ย แกไม่ต้องไปนอนลงมาเนี่ย ลงมา อย่างนั้นแหละ <laughs> ฟันสองทีตายเลย
Easy peasy.
<laughs> Easy peasy โดราฮอน มีฮอนด้วยเหรอ มันมีเขาด้วยเหรอเนี่ย ไหนอะ ไหนเขาแก เนี่ยเหรอ นี่คือเขาเหรอ แล้วเราอะเอ้า ไปเกี่ยวอะไรกับเขาอะ อะไรครับเนี่ย ไหน มีตัวใหม่ อะไรไหม
Until next time.
โอ้โห ถึง 40
I've been waiting for you.
เอ้า โอเค งั้นเดี๋ยว
Until next time.
HR 40 แล้วเดี๋ยวมาใหม่นะคุณผู้ชม โอเค ไปก่อนละวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยฮะ สวัสดีครับ